สวัสดีจ้า แม่น้อยเลิกเรียนแล้วนะคะวันนี้วันพุธ มาส่งกระดาษอยู่ กรมแรงงานนะคะ เพื่อจะรับเงินเดือน ก็เลย แวะซื้อเนื้อค่ะ สิไปเฮ็ดก้อยบักนาวกินอยู่ร้านข้าวไทยร้านน้องแอนเนาะ ซื้อเนื้อก็ซื้อผัก ซื้อสะระแหน่ กำหนึ่ง ซื้อเนื้อ นี่ค่ะ ซื้อเนื้ออยู่ร้านแขก เนื้อสดสดค่ะอยู่ทางนั้น อัน ข้าแต่ยากน้ำหนูกหลาย บ่ได้ไปไสมาไสบ่ได้เฮ็ดหยัง มื้อนี้บีบีนอนพักผ่อนอยู่บ้านบ่มาน้ำแม่ แม่ก็เลยว่าเดี๋ยวแม่ไปพักผ่อนไปหาเพื่อนหาฝูงแม่บ้างนะ พักผ่อนตามอัธยาศัย ไปหาหมู่หาพวก หาแนวไปซุ่มกินเขา พูดคุยทำไทย ข้าวข้าวนะคะตั้งแต่ลูกมากก็บ่ค่อยได้ไปหาหมู่เลย เดือนกว่าแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่ร้านไทยเลยนะคะ ได้เนื้อมาแล้วก็หั่นแล้วนะคะก้อยแบบหั่นนะคะ ก้อยแบบหั่นในนี้จะมีเกลือกับผงชูรสนะคะ เครื่องปรุงเขามีบักนาวนะคะบักนาวซอยน้อยๆเอาเปลือกมันติดกับบักนาวจักหน้อยซอย มีหอมสด ผักชีสะระแหน่ ใบมะกรูดหอมแดงนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะทำการขยำก่อน เฮ็ดมือเดียวนะคะ ขยำเนื้อใส่เกลือ กับผงชูรสก่อน เดี๋ยวกลับกล้องให้นะแป๊บนึง
รายการหม่ำที่ดูว่า
ไม่ได้ดูเลยกลับมายังไม่ได้ดูรายการทีวีอะไรสักอย่างบีบบักนาวลงไปจ้ะ
เหรอ ไปออกรายการไอ้หม่ำอ่ะอีผู้ชายนั่นน่ะ
อ๋ออีสานพาแซบ
เออ
ไอไอคนละเอ็ดนั่นเหรอ
เออผู้ชาย
เออฉันชอบมันอยู่
ตลกตลกผู้หญิง
หนุ่มน้อยเมืองร้อยเกิน
เดี๋ยวคอยมาปั่น
บีบบักนาวลงไปจ้า ก้อยบักนาวมันต้องให้ออกส้มๆนะคะมันจังสิแซ่บนะคะ เผ็ดส้มนัว นี่ เช็ดมือวันนี้เป็นลูกน้อง ร้านข้าวไทยหนึ่งวันนะคะ ใส่ชุดพนักงานด้วยนะจ๊ะแต่เสื้อข้างในไม่ได้ถอดแขนแขวนแลบเลย ใส่แล้วคั่นมันค่ะคั่นให้เนื้อมัน นี่ค่ะให้มันเข้ากันก่อนนะคะ อู้หอมบักนาว ซิมกัน อืม น้ำปลา แล้วพริกก็ข้าวคั่วใส่ลงไปจบ เขากำลังปั่นพริกให้พี่น้อง เดี๋ยวไปเอาข้าวคั่วแป๊บนึง อืมแซ่บแล้ว ข้าวคั่ว ใส่หมดเลย เดี๋ยวเขาปั่นใหม่ ไม่เป็นไร พริกปั่นใหม่ๆจ้า อุ้ยนี่ค่ะ น้องเอ้ย อืมอลังการ ใส่ผักลงไป แซ่บมากแซ่บมาก ไม่น้อยจะหั่นบักเอ่อ บักนาวเป็นน้อยอย่างสีนิดนึงนะคะ ใส่เวลาเขาหย่ำมันสิหอมนะคะ จะแซ่บในก้อยเฮาค่ะ ใส่ผักแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันก็ถือว่าใส่ได้จัดจานได้เลยเนาะ รสชาติแซ่บแล้ว เผ็ดสะใจขนาดข้าวคั่วใหม่ๆสำนักพริก ขั่วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจัดจานให้ดูนะคะ เด้อบาด ก้อยบักนาวทั้งเผ็ดทั้งแสบแสบไปถึงสวง ไปแล้วจ้ะไปลงมือลงไม้กินกันเฮาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะจ๊ะได้เวลากิน